ครับผม สวัสดีครับท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง1กันยา โปรดใช้วิจารณญาณ ในการ รับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้สกายหลักหน่วย แบบ3ตัวแบบ3ตัว อดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม8 1 3 8 1 3เบ่งปัน3ตัว แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมมัน เลขมัน 2 3 2 3เบ่งปัน2และก็3เบ่งปัน2ตัวนะเลขมัน เบ่งปันให้พิจารณา ต่อไปครับผมยอกแหง เบ่งปันอีกแล้วนะ2 4 6 2 4 6นะ มาช้า มาช้าดีกว่าไม่มานะ มาช้าดีกว่าไม่มา เดี๋ยวท่านที่ผ่านมา มีผิดมีหลุดบ้างเข้าหน่วยล่าง63แนวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 4 6นะ2 4 6 3ตัวนะ3ตัวให้ พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ ตัวเดียว3เบ่งปันตัวเดียว3จับคู่0 3จับคู่0และก็3 0 3นะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่นบน นะแนวทางเด่นบน ก็แบ่งปัน3 4 5 3 4 5 0 3 0 5 1 3 1 4 1 5 4 3 4 5ท่านผู้ชมก็ ไล่ไปนะท่านผู้ชม ไล่ไปเนาะ เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้ เสือคาบคาบ เด่น9 4 9 4 9 0 9 3 9 1 2 9 3 4 9 3 5 9 3 8 9 3 7 9 3 คู่เดียว9 3 4 9 3 9 3 4 9 3นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ราศีกรกฎเบ่งปันทันดับเด่นดับ8เด่น4 6 9เด่น4 6 9นะท่านผู้ชม4 6 9ดับ8ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเบ่งปันแนวทาง ชุด3ตัว จากหลายแนวทาง 93 37 รวมแล้ว ฝั่งขวาเด่น 3 7 9 7 3 9 ส่วนฝั่งขวามือ ให้มาเด่นที่016นะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลือกเอาเองนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลือกเอาเองนะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไป ครับผมใบนี้รวมตัว ชุด3ตัว ท่านผู้ชมนะรวมตัวชุด3ตัวนะเคปหน้าจอได้เนาะ414 474 494 614 674 694นะก็ไล่ไป โน่น999นะ ก็ขอบคุณมากครับผมข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม แนวทางบน3สูตรนะสูตรที่1ที่2ที่3 013 036 013 036นะท่านผู้ชม แบ่งปันแล้วแบ่งปัน2ชุดนะแบ่งปัน2ชุด แบ่งปัน2ชุดให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ เทพบันลือสูตร ขั้นเทพ เทพบันลือสูตรขั้นเทพ 03567 03567นะอดีตผ่านนะท่านผู้ชม อดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 0367 ต่อไป ครับผมใบนี้ หลักสิบสกาย แบบ3ตัว แบบ3ตัว1 3 8 1 3 8นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก138ต่อไปครับผมใบนี้แนวทาง3ตัวและก็2ตัว764 765 65 64 46อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม คู่หลักร้อยสิบร้อยหน่วยนะร้อยสิบร้อยหน่วย10หน่วย และท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเน้น6 4 4 6 6 5 3ตัว7 6 4 7 6 5ไปต่อ ครับผมใบนี้ เด่นบูนเทพบันเลอสุขขั้นเทพ37 30 35 36 37 39 70 75 76 79 0 3 5 0 3 6 0 3 7 0 3 9เนาะก็ไล่ไปนะ เทพบันลือสู่ขั้นเทพ ต่อไปครับผมใบนี้ เซียนท่าทราย เด่น4รอง9เด่น4รอง9ต่อไปครับผมใบนี้รวมชุด3ตัวท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน0 3 6 1 3 6 3 0 1 3 6 1 3 7 1 3 9 1 3 1 1 3 3 1 3นะ ต่อไปครับผมใบนี้ มิสเตอร์บอล มิสเตอร์บอลนะ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะท่านผู้ชมผ่านนะ63 ใบนี้ก็คือแนวทางที่ผ่านมา แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วนะ ท่านผู้ชมก็ Update นะ Update ให้นะมิสเตอร์บอลนะ164 264 864 964 174 274 874 974วิ่ง4ตัวเดียว4 3 6 4 7 4 8 4 7 3 8 3 0 8 1 8นะ ก็ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง มิสเตอร์บอลใบ Update ล่าสุดนะ ใบล่าสุด ต่อไปครับผมใบนี้ ดับเต็ม10หน่วยบน แบ่งปันดับ7ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักเอ้ย ไปต่อครับผมใบนี้ ขุนพี่พร สิบบน8 9 0 1 2 3 8 9 0 1 2แล้วก็3แบ่งปัน6ตัวนะ แบ่งปัน6ตัวอดีตมีหลุดบ้าง ต่อไป ครับผมใบนี้ ดับเต็ม10หน่วย แบ่งปันดับเต็ม0แบ่งปันดับเต็ม0นะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็ดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเต็ม0นะขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งบนล่างแบบ2ตัว94 94อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน94มีหลุดบ้างเนาะมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน94อดีตที่แล้ว87ผ่าน8แนวทางใหม่นี้94นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม